หลวงพ่อนึกปรามาส ครูบาอาจารย์องค์หนึ่ง คือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นึกปรามาสท่านนะ พอภาวนาเข้าใจแล้วต้องกราบท่านเลย ครูบาอาจารย์ท่านก็เตือนนะ ครูบาอาจารย์ท่านมีฤทธิ์เยอะนะอย่างหลวงปู่สิมนะท่านเคยเตือนนะ เราไม่ได้พูดกับท่านเรื่องหลวงพ่อฤาษีเลย อยู่ๆท่านก็พูดขึ้นมาเองว่าอย่าไปดูถูกหลวงพ่อฤาษีนะนี่ เราก็เฉลียวใจนะ เอ๊ะทำไมท่านสอน นิพพาน นะมีพระพุทธเจ้ามานั่งเข้าแถวมันก็มีรูปธรรมมีนามธรรมสิ นี่ท่านแต่เดิมท่านสอน สติปัฏฐานนะยุคแรกๆอะ แล้วท่านพบว่าคนส่วนใหญ่ไม่รับไม่ได้ คนส่วนใหญ่มันยังติด ในวัตถุในรูปธรรมในนามธรรมอยู่ ท่านก็เอาสิ่งเหล่านี้มาหลอกมาล่อนะ อย่างสอนเรื่องให้เราเห็นนรกเห็นสวรรค์อะไรเงี้ย ตัวนี้ถ้าเราเห็นนะศีลเราจะดีขึ้น นี่เป็นเรื่องอุบายทั้งนั้นนะ หรือนิพพานนะเป็นโลก พุทธเจ้า อยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยนะ ที่จริง พุทธสันตินะนิพพานก็คือสันติ ความสงบ นิพพานมีสันติลักษณะ พระเจ้าก็บอกนะในนิพพานเนี่ย ไม่มีดินน้ำไฟลม ไม่มีอากาศไม่มีวิญญาณนะ ไม่มี อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์ ถ้ามันไม่มีดินน้ำไฟลมนะมันก็มีรูปไม่ได้ รูปนี้มันก็อาศัยดินน้ำไฟลมเกิดขึ้นมา ก็ไม่ได้มีรูป หรือรูปนิมิตนะไม่ได้อาศัยดินน้ำไฟลมอาศัยสมาธิสร้างรูปนิมิตขึ้นมา มันก็เป็นของไม่เที่ยงอยู่ดีเพราะมันมีเหตุเกิด เหตุของรูปนิมิตก็คือการทำสมาธินะก็สร้างรูปนิมิตขึ้นมา สิ่งใดเกิดจากเหตุ นะ ถ้าเหตุดับสิ่งนั้นก็ดับ นะ เนี่ยที่พระอัสสชิท่านสอน ธรรมใดเกิดจากเหตุ พระตถาคตเจ้าแสดงเหตุแห่งธรรมนั้นและแสดงความดับไปแห่งธรรมนั้น พระตถาคตเจ้ามีปกติกล่าวอย่างนี้สอนอย่างนี้ นะ งั้นถ้ายังมีรูปอยู่นะ พระพุทธเจ้าบอกไม่มีนะ แต่ว่า คนซึ่งมันติดรูปอ่ะ อยู่ๆไปสอนถึงนิพพานตัวจริงไม่มีใครเอาหรอก มันไม่สนุกมันรู้สึกอย่างนั้นนะมันติด ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในธรรมารมณ์เคยติดนะ ติดในรูปธรรมติดในนามธรรมอยู่ๆไปสอน ให้วางรูปวางนามไม่เอานะ ก็ต้องหลอกไว้ก่อนนะ คล้ายๆครูบาอาจารย์ทำวัตถุมงคลวะ หลอกพวกเราให้ถือศีล แจกวัตถุมงคลแล้วก็บอกต้องรักษาศีลนะถ้าไม่รักษาศีลแล้วมันเสื่อมนะอะไรเงี้ย จะเสื่อมได้ไงนะเสื่อมได้ไงรูปพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย เรานึกถึงพระเจ้าไม่ต้องมีรูปเลย นะ เราก็ยังมีคุณงามความดีเกิดขึ้นในใจเราได้นะมันศักดิ์สิทธิ์นะไม่ใช่เรื่อง เล่นๆแต่ท่านก็หลอกล่อเป็นอุบายของท่านนะ ให้คนมันติดวัตถุไว้ก่อน นะ ติดวัตถุไว้ก่อนแล้วถ้ามีสติมีปัญญามากขึ้นก็วาง นะอย่างหลวงปู่อะไรหลวงปู่ดู่นะ บอกให้ติดวัตถุมงคลไปก่อนดีกว่าติด สิ่งอัปมงคลนะอุบายของท่านนะ ครูบาอาจารย์แต่ละองค์ก็มีอุบาย นะถ้าสอนตรงไปตรงมา บางทีรับไม่ไหว อย่างหลวงพ่อสอนเนี่ยหลวงพ่อไม่เกรงใจ พ่อสอนตรงไปตรงมารับได้ก็ได้รับไม่ได้ก็ช่าง กรรมของสัตว์ใครไปอุ้มใครไปนิพพานได้ก็ต้องไปด้วยตัวเอง สอนอย่างตรงไปตรงมาให้นิพพานไม่ใช่โลกโลกหนึ่ง นิพพานไม่มีรูปธรรมนิพพานไม่มีนามธรรม นะนิพพานก็คือนิพพาน นิพพานมีลักษณะยังไงนะ นิพพานมีลักษณะสงบ สันติสงบเพราะอะไร สงบเพราะไม่มีกิเลส สงบเพราะไม่มีตัณหาสงบเพราะไม่มีความดิ้นรนปรุงแต่งนะ เมื่อไม่มีความดิ้นรนปรุงแต่งมันจะมีรูปมีนามขึ้นมาได้ไง นามรูปมันเกิดจากความปรุงแต่งนะ ไม่มีความปรุงแต่งก็ไม่มีรูปไม่มีนาม นะ แล้วมันมีความสุขไง ก็มันไม่ถูกเสียดแทงอีกต่อไป เป็นสันติสุขจริงๆนะไม่มีอะไรมากระทบกระทั่งไม่มีอะไรมาเสียดแทง เนี่ยพระเจ้าท่านบอกนะตรงไปตรงมาที่สุดเลยแล้วพวกเรารับไม่ค่อยได้ ท่านบอกนิพพานไม่มีดินน้ำไฟลมใช่ไหม ไม่มี อากาศไม่มีช่องว่างนะ ไม่มีวิญญาณไม่มี ความไม่มีอะไรเลย ไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์ไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนอะไรเงี้ย ฟังแล้วไม่น่าอยู่เลยไหม กลางวันก็ไม่มีกลางคืนก็ไม่มีมันอยู่ในทวายไลท์โซนหรือไง มันคิดแต่จะอยู่อ่ะ มันไม่เคยรู้จักในสิ่งซึ่งเหนือ รูปธรรมนามธรรมขึ้นไปพอฟังแล้วเอาไม่รับไม่ได้อ่ะนะ ครูบาอาจารย์รุ่นหลังๆก็เลยหลอกๆเอานะ สร้าง อะไรที่ปลุกเราให้ก้าวไปข้างหน้า อย่างทำวัตถุมงคลมาเพื่อให้เรารักษาศีลเพื่อให้เรานั่งสมาธิอะไรเงี้ย แล้วก็สอนโน่นสอนนี่นะเห็นนรกเห็นสวรรค์อะไรเงี้ยเพื่อเราจะได้ไม่ทำผิดศีลนะ เป็นอุบายมากมาย นี่ถ้าเรามัวแต่ติดอุบายนะเราก็ไปไหนไม่ได้หรอก แหวกอุบายไม่ออกนะ ถ้าแหวกออกก็จะเข้าใจเราโอ้ย สติปัญญาครูบาอาจารย์ไม่ธรรมดานะ สอนคนโง่ๆอย่างเรานะให้ก้าวหน้าขึ้นมาได้ด้วยอุบายวิธีของท่านมากมายนะสอน แต่พอเราเข้าใจแล้ว มันมีวิธีที่ลัดสั้นที่สุดเลย ไม่เห็นจะต้องอ้อมค้อมมาไกลแสนไกลนะ ลัดสั้นเลยคือเรียนรู้เข้ามาที่จิตเลย กุศลเกิดที่จิตอกุศลเกิดที่จิตมรรคผลเกิดที่จิตไม่ได้ที่อื่นหรอก มรรคผลไม่ได้เกิดที่ดินน้ำไฟลมนะกุศลไม่ได้เกิดที่ดินน้ำไฟลม นะอกุศลก็ไม่ได้เกิดที่ดินน้ำไฟลม มันเกิดที่จิตนี่แหละ งั้นถ้าเราภาวนานะเราสุดท้ายมันจะตัดตรงเข้ามาที่จิต